ขนาดนี้มีเหตุการณ์ตำรวจ มา มีโจรมาปล้นธนาคารกลางครับ ตำรวจจะควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่ ตอนนี้ครับคุณตำรวจครับตอนนี้เหตุการณ์เป็นไงบ้างครับคุณตำรวจข้างใน เหรอ เหรอ
ฮัลโหล
ตำรวจสถานการณ์ข้างในเป็นไงบ้างครับตอนนี้
สถานการณ์ตอนนี้ เรากำลังเข้าไปล้วงอยู่ครับ
อ๋ออันนี้แก๊งอะไรครับอันนี้แก๊งอะไร
อันนี้แก๊งอนาชีครับแล้วก็มีแก๊งแท็กมาช่วย
อ๋อแท็กมาช่วยตำรวจเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วไม่ทราบว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นถึงมีการตีกันเกิดขึ้นครับ
ใช่ใช่น่าจะเป็นอนาชีอะครับเขาไปตีประชาชนตีตำรวจอะ
อ๋อครับ ก็ตอนนี้ก็เลยปิดล้อมธนาคารกลางกันไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าอนาชีเขาอยู่ในธนาคารกลาง
อ๋อ โอเคครับ
คือจับตาย
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังโถมอยู่ใช่ไหมครับโถมเข้าไป โอเคครับตอนนี้กำลังดูสถานการณ์อยู่ข้างนอกแท็กออกมาแล้วโอ้โหแท็กออกมาครับช่วยครับ โอ้โหเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับข้างในเสียงดังมากเลย ผมนี่เป็นนักข่าวผมจะเข้าไปดูได้ไหมครับเนี่ย
พี่เดเกอร์เอาหน่อยพี่เดเกอร์
จะไม่มีคนคุ้มกันนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับตอนนี้ เดือดจัดเลยโอ้โหเสียงซับซับซับ เสียงนั่งซับเลยคุณตำรวจต้องไปช่วยเพื่อนแล้วแหละครับผมว่า
ตำรวจตีผมตาย
สถานการณ์โอ้โหฮิวอนาชีออกมา2 คน 3 คน ตอนนี้ครับโอ้โหเหตุการณ์เดือดมาก
อันนี้พี่เอ็ดเวิร์ดหรือเปล่า
เหตุการณ์เดือดมากครับตอนนี้ ฮิวมา2 คน 3 คนครับโอ้โหเดือดจริงๆ
ขอโทษนะลูก มันเป็นหน้าที่น่ะ
ล้อมครับดู เดือดจริงๆครับเมืองนี้ครับ ดูครับตำรวจมีกี่คนครับตอนนี้ตำรวจ30 คนครับ กับแก๊งครับเลเวล4ครับก็30 คนเช่นเดียวกันครับ เดือดจัดครับ30 กับ 30ครับแล้วมีแก๊งมาซ้อนนี่คือแก๊งแท็กนะครับเสื้อสีแดงครับมาช่วยตำรวจอีกทีหนึ่งครับ แต่เคยมีประเด็นกันกับอนาชีหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่คือเป็นพลเมืองดีมาช่วยตำรวจหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอชมกันครับว่าจบจะเป็นยังไงครับแต่ดูท่าแล้วอานาชีน่าจะแพ้นะครับเนื่องจากว่าตำรวจมีกำลังคนเยอะกว่าครับ เนี่ยครับ ดูสถานการณ์ละเกือบ อานาชีท่าจะไม่ไหวจริงๆนะครับรอบนี้ แต่อานาชีเป็นแก๊งที่แบบดุเดือดมากนะครับตอนนี้ก็คือเป็นแก๊งที่แบบเฮ้ย
มีข้างนอกอีกสอง
เกิดมาว่ะเกิดมาแล้วว่ะ เอาว่ะ เอาครับตอนนี้สถานการณ์ ตอนนี้จะพลิก
ล้อมใจเย็นใจเย็นเราเยอะใจเย็นเว้ย
พลิก
มาครับคุณตำรวจคุณเล่นอย่างนี้ไม่ได้ดิคุณอุ้มศพมากองข้างนอกพวกผมข้างในจะทำยังไง แล้วพวกคุณก็ตายแล้วพวกคุณก็ชุบฉีดยาตายชุบฉีดยาก็เหมือนซอมบี้ดิ
ไม่ตำรวจไม่มีใครชุบเลยครับตำรวจตอนนี้ไม่มีใครชุบเลย
อุ้มศพผมออกมาทั้งที่ผมอยู่ข้างในคือมันทำไม่ได้มันต้อง
เลือดผม 5% ไม่มีใครชุบเลยครับเลือดผม5% ตั้งแต่เริ่ม
ไม่แล้วอุ้มออกมาให้ไงศพมันต้องเอาไว้ข้างในครับ
แป๊บนึงนะขอทำหน้าที่ก่อน
แม่งไอ้เหี้ยเล่นอย่างนี้แม่งก็พวกผมจะเล่นยังไง
นะครับตอนนี้มีเหตุการณ์ดราม่าเกิดขึ้นครับ ถ่าย
มาเด้อพี่
เหตุการณ์ เป็นไงบ้าง
แยกศพแล้วเอาไปที่สอนอเลย แยก
เหตุการณ์แบบค่อนข้างดุเดือดมากครับตอนนี้
หน่วงจ้า
เตรียมตัว
เหตุการณ์
มาให้ลูกเกียไม่ได้พูด
ตอนนี้
นักข่าวพี่
ใช่ คือเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับคุณตำรวจเอ็กเวิร์ดครับ
ครับ
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้องถามพี่เจสันเลยครับพี่เจสันรู้
อันนี้เขามีคดีปล้นประชาชนติดตัวครับ
พี่รีบชุบผมจะคุยผมบอกให้
ทำร้ายเจ้าหน้าที่จนสลบแล้วก็ทำร้ายประชาชนจนสลบ
เลยมีเหตุการณ์ที่วอระหว่างแก๊งตำรวจกับแก๊ง
ใช่ครับ
แก๊งในสภาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นระหว่าง30/3 ต่อ 30 หรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้มันเป็น story ต่อเนื่องจาก ที่เขาไปปล้นแก๊งแท็กแล้ว
อ๋อ
มีพยานเห็นเหตุการณ์แล้วคือแก๊งแท็กเขาอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่สลบทั้งหมด
ครับก็เลยเป็นการร่วมมือระหว่างแก๊งแท็กกับแก๊งตำรวจ
ใช่ครับใช่ใช่
อะไร
แล้วเหตุการณ์ตอนนี้จบเรียบร้อยหรือยังครับ
มีใครเอามาเซมา ฮัลโหลฮัลโหล
พี่
เอามาเซไปกับตำรวจ4คนเลยอะแบบ
ได้
อุ้มไป4คนไปชุบที่สอนอ
สถานการณ์
ตำรวจเดี๋ยวทีหลังได้ตำรวจทีหลังได้
สถานการณ์รอบนอกตอนนี้เดือด สุดจริงครับแบบนึกว่าแบบเกิดสงครามกลางเมืองกันโจรกรรม ปล้นธนาคารครั้งใหญ่ครับ มาดูส่วนของ แก๊งที่มาช่วยแก๊งตำรวจมั่งดีกว่าครับ
ตำรวจอยู่นะครับ
ตายพอสมควรเหมือนกันครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้ยโทษ
ตายเกลื่อนครับ
ได้ครับได้ ตำรวจไปนะ
เอาคดีมันจบแล้วเดี๋ยว เอาศพตำรวจทิ้งไว้นี่ก่อน
เอาไง
ไปก่อน
นายก
เอาไงให้หมอมาชุบตำรวจก่อนเปล่าแล้วเราจะได้อุ้มศพ
ไม่พี่มัน
ผู้ต้องหา
ตำรวจทีหลังครับ
นายกมาครับ
ตำรวจทีหลังได้
มาเองสวัสดีครับคุณประธานเคครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ไปที่สอนอไปที่สอนอ
เหตุการณ์เดือดมากเลยครับ
ใช่เห็นแล้วแหละ
ผมขับรถผ่านมานึกว่ามีเหตุการณ์อะไรก็เลยแวะมาดูก็เลย
ว่าเป็นอะไรที่สนุกตาดีเหมือนชิงแท็กครับไม่ใช่
ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็น30/30ครับเห็นสล็อตตำรวจ30ไง แล้วอาณาชีก็เป็นแก๊งเลเวล4พอดีผมก็คิดว่าแบบ30วอ30ป่า
60 30ครับ
เป็น60 30ครับมีการร่วมมือกับแก๊งแท็กกับแก๊งตำรวจรวมตัวกัน
อ๋อมีแก๊งแท็กร่วมด้วยเหรอ
ใช่
ครับว่า
แล้วคนนู้นไม่โดนจับเหรอ
ขึ้นมาเซได้
ไหน
นั่นน่ะไฟแดงยืนอยู่
เป็นแก๊งแท็กครับ
เขามาช่วย
เพราะว่าเขาเพื่อนเขาโดนปล้นแล้วก็โดนตีสลบแล้วเขา
อ๋อแก๊งแท็กมาช่วยตำรวจ โอเค ทีนี้ให้หมอเข้าที่นี่ไหม
ได้เลยครับ
โอเค
ชุบแต่ตำรวจนะเพราะว่าผู้ต้องหาต้องไปชุบสอนอ
โอเค ชุบ ชุบ แต่ตำรวจ
รู้แล้ว
สวัสดีครับคุณหมอครับสถานการณ์ เดือดมากครับคุณหมอนี่มีหน่วยงานรับรองรับถึงไหมครับ
หมอผมขอเข็มยาหน่อยได้ปะ
ใครไม่มีรถขึ้นรถเลย
อย่าเบียดฉัน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ได้เยอะๆอ่ะมาเซเนี้ย
มาเซเนี่ยมาเซเนี่ยไม่มีใครมามาเซเลย
เรื่องนี้เดือดมากคุณเจสันเดี๋ยวไปทำคดีต่อที่สน.ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอเคครับเดี๋ยวผมไป ติดตามผลงานต่อที่
ไหนอะคนฉีดยา
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ฉีดไว้เนี่ย
นี่ไงมาเซ
เอาครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สอนอครับกำลังวุ่นวายเลยครับตอนนี้ เราไป ข้างในดีกว่าครับ โอ้โห วุ่นวายมากครับตอนนี้
สวัสดี
ครับคุณจิตดีคุณจิตดีครับ
อ๋อไม่ใช่ครับผมเอ็ดครับนักข่าวเอ็ดครับ
โอเค
เป็นไงเป็นไง คนพาฉีดยาผิดอ่ะ
ผมเอ็ดทีมข่าว
เรามาอยู่อะไรตรงนี้ เราแขนขาด
อันนี้ช่องอะไรครับอันนี้ช่องอะไร
ช่องเจ็ดเสียครับ
ช่องเจ็ดเสีย
ครับ
เยซ่องใบครับ
ดูช่องเก้าครับช่องเจ็ดเสีย
ช่องเจ็ดเสีย
โอเคครับ ไปครับคุณหมอตุลครับเดี๋ยวไปเราไปดูศพผู้ต้องหากันต่อดีกว่าครับคุณ มาดูครับ
หมอมาเยอะมากเลยนะครับเคสนี้
ดูจากตรงนี้นี่ลองนับคร่าวๆน่าจะมี10ประมาณ13 ถึง 15 คนนะครับตอนนี้ที่ดูคร่าวๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้อง มาดูครับว่า รอให้เขาฟื้นจากการสลบก่อนแล้วต้องมาสืบสาวไปเรื่องว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ แต่รับรองว่าเรื่องนี้มีดราม่าแน่นอนครับเดี๋ยวรอรับชมได้เลย ดูรอดู
ไม่เกี่ยวไหมอะเกี่ยวไหมแค่วันสองวันเองอะแล้วก็กลับ
ลูก ทำไมหนูมาอยู่ตรงนี้
คือเรื่องมันยาวนะลูกแล้วป้าก็พาหนูมาอยู่ตรงนี้นะ
หนูไม่รู้หนูแบบหนูขับรถเข้าประเทศมาหนูกลับมาจากต่างประเทศหนูก็งงหนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหนูไม่เข้าใจป๊า
อ๋อเราโดนไม้หวดอะ
ไม่ใช่หนูจะไปเอาคืน
เหมือนจะมีของป้าอันหนึ่งเนี่ยแบบ จะมีของป้าด้วย
รักลูกให้รักลูกให้ตีใช่ไหมป๊า
ครับอยู่
ใช่ลูกใช่
เข้าผมแล้วหมอฮัลโหลครับเจสันอยู่ไหนอ่ะ
ไอสัตว์เดี๋ยวนี้หัดตีลูกก็เหรอ
เอาเฮ้ย
โอ้โหจังหวะนั้นมันต้องตีหมดอะ
ฮัลโหลครับขอคุยกับเจสันหน่อย
อาชีใครจะฉีดยาเข้า
บินเข้าผมไปเลยว่ะ
คุณหมอ
ให้ฮาร์ดมันเข้าไปหน่อยเปิดประตูให้ฮาร์ดเข้าไปหน่อย
เปิดประตูหน่อยครับ
อะไร
อ้าวเฮ้ยโจรหลุดโจรหลุดโจรหลุดหนีแล้วเป็นผมหนีแล้ว
ไม่ได้ประตูหน้ามันล็อก
อ๋อเอ้ยใครจึกกันใครจึกกันแล้วเสียงดังจึก
อ่ะอาราชีสงสัยอะไรไหม
สงสัยทุกอย่างทำไมถ้าผมถามหน่อยทำไมตำรวจใช้ AED ได้อะผมถามหน่อยดิ
มันใช้ได้อยู่แล้วครับ
แล้วทำไมตำรวจใช้มาเชเต้ได้
ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยตำรวจไม่มีบาเช
มีครับมี
ดูกระโปรงไหม
ครับ
ดูกระโปรงไหม
เกิดเหตุการณ์
ใคร ไหน
แน่นอน
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
ปากเขียวหรือเปล่า
สภาหรือเปล่า
ไม่สภามาตีไม่ได้ดิ
เอาสภามาตีได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อันนี้
ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ใช่คดีส่วนตัวดิ
ใส่ชุดตำรวจครับผมเห็น
ไม่มีการคนละครึ่ง
ไม่ตำรวจไม่มีใช้อาวุธอยู่แล้วครับ
มี
อ่ะเดี๋ยวใจเย็นๆสภาหรือเปล่าถามก่อน
อย่างนี้
ถามพี่เคก่อนถามพี่เคก่อนถ้าเป็นสภาฟังนะถ้าเป็นสภาเป็นความรับผิดชอบของสภาแต่นี่คือตำรวจไม่มีผมมั่นใจเพราะตำรวจมันมือเปล่ากับมีแค่ไม้เบส
เรื่อง
มึงลองดูดิ
ไม่เบสก็ห้าม
ก็รอคุย
ตำรวจไม่มีไม้เบส
ฉีดยาครับ
ไม้เบสไม่ใช้ก็ถามเลย
ทุกคำพูดทุกคน
ตอนแรก
ประกอบเป็นหลักฐานนะครับ
29แม่งเข้าเวรกันไว้เหลือเกิน
อุ้มผมหนีต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ได้เหรอแต่เพื่อนกูมันจะกดเพื่อนกูมันจะปั๊มยาอุ้มผมหนีเลยนะ
ไอ้เหี้ยตอนกูหาตำรวจหางานดำในประเทศนี่ไม่มีเอามี story
ตอนเป็น story อยากเข้าอยากเล่นกันจัง
story ยังไม่จบยังไม่จบเลยนะ
งานดำไม่ เคสงานดำไม่ไล่
เดี๋ยวให้พี่ถามพี่เคก่อน
พี่เค
แล้วอันนี้พี่เจสันเป็นตำรวจอาสาแล้วทำไมใส่ฮู้ด
ตำรวจเล่น story ตำรวจอุ้มหมอคืออะไรกูไม่เข้าใจตำรวจอุ้มหมอหมอ
เปิดประตูหน่อยก็อุ้มหมอเข้ามา
ตำรวจข้างในเลยในธนาคารอ่ะตีกับพวกกูอ่ะ
แล้วหมอเข้าไปข้างใน
คือแบบ
ยังไม่เข้าเลยยังไม่ได้สั่งให้เข้า
หมอคนนึงเนี่ยกูเห็นหมอ
ในโกโปมี
อ๋อเคอุ้มส้มไง
อ๋อ
ฮะ
อ๋ออุ้ม
อะไรนะแฟนผบ
ยิวหน่อย
จำ
แล้วตอนสรุปคือเป็น story อุ้มเหรอทำไมอุ้มศพกลางไฟได้อะ
เออทำไมตีแล้วอุ้มตีแล้วอุ้มออก
อุ้มศพอุ้มหนีอุ้มศพหนีได้ด้วยเหรอ
มันต้องอุ้มออกมาเคลียร์ครับ
ไม่ก็อุ้มหนีกลางไฟได้ด้วยเหรอ
เรื่องนี้มีดราม่าระหว่างตำรวจกับแก๊งแน่นอน
ไม่เคลียร์กูยังตีกันอยู่เลยกูโดดผมลงมา
เดี๋ยวกูยืนอยู่ข้างล่างนานแล้วโซ
ไม่พี่ผมอ่ะพี่เอาเคสผมนี่เลยผมโดนอุ้มออกไปข้างนอกเพราะเขาจะอุ้มตำรวจผู้หญิงแต่เขาอุ้มออกไปแล้วเขาไม่เอาเข้า
น้องสาว
นนท์หยุดพูดก่อน
แล้วเขาบอกว่า ขอโทษนะครับเขาเอาแต่ขอโทษแล้วตำรวจอีกคนก็วิ่งเข้ามาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยผมได้ศพผมบอกว่าเฮ้ยเอาเข้าไปคืนดิเขาไม่ได้ตั้งใจอุ้มมันแล้วเขาก็ไม่ฟังเลย
กูถามว่ามึงจะหนีไหมรอบหน้าก็แค่อุ้มมั่งแค่นั้นแหละ
มันก็อุ้มได้เนี่ยก็อุ้มเอ๋อตำรวจได้ปกติก็แจ้งไปแล้ว
ไม่อุ้มเอ๋อไม่เกี่ยวกับอุ้มเอ๋อ
ไม่
ถึงขั้นอุ้มเอ๋อด้วยครับตอนนี้
ซื้อยาปั๊ม
เพนมันใช้ได้ปกตินะ
ไม่ผมใช้ได้ปกติจริงแต่ทำอย่างนี้
ไม่ฟังมันการเล่นนะครับถ้าพวกผมปล่อยพวกคุณชุบเรื่อยๆมันจะไม่จบไงถูกไหมมันก็เป็น
คุณก็ยังชุบ
เคลียร์ดิมันอยู่ที่ของตำรวจนะครับ จริงจับ
ไม่อย่าเรียกว่าเล่นอย่าเรียกว่าเหลี่ยมเหอะไอ้เหี้ย
คนเท่ากันผมสามารถยิงและแดกจับได้เลยนะมันไม่ใช่พื้นที่เลเบลนะครับ
ก็พวกผมก็ไม่ต้องออกมาตีก็ได้
ไอ้เหี้ยตอนแรกมี16สักพัก29
ได้ที่ผมออกมาผมอยากเล่นมันมีอะไรให้เล่น
ผมตกลงไว้แล้วไงตกลงกันไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่มีดราม่า
ก็คุยกันแล้วก็เพราะแบบนี้ไง
คืออุ้มศพแล้วเอา ยาก หน่อยแล้วคือ
ไอ้เหี้ยไม่ของกูเพื่อนกูมันจะโดดมาชุบไอ้เหี้ยแม่งอุ้มกูไปต่อหน้าต่อตาอ่ะ
ที่ตำรวจอุ้มชุบได้พวกผมไม่ร้องเลยนะ
คือ breaking นะเว้ยถ้าเอาตรงๆอ่ะ
ได้
อะไรมันกำลังจะชุบแล้วมันอุ้มหนีพี่คนจะชุบอ่ะ
มึงอย่าเพิ่งพูดที่นนท์
ออกมาไหมอุ้มตำรวจไว้ตรงตีนแล้วกูเล่นต่อดิ
ก็ใช่ไงก็ใช่
ไม่พี่เจ ที่บอกว่าไม่เงียบก่อนดิพี่เจที่บอกว่า
ถือว่าเล่นได้เล่นงี้
ที่บอกว่าไม่ผมชุบแต่ทำไมพี่ชุบได้
เดี๋ยว
อุ้มชุบได้ ถามหน่อยดิ
ถือว่าเล่นได้
จะชุบไม่อุ้มศพหนีกูถามจริงเหอะคือ AED มาเพื่ออะไรอ่ะ
ซื้อยามาแต่ว่าอุ้มศพหนี
เอ้าเทคนิคนะพี่บอกว่า
เทคนิคอะไร
เทคนิคอะไรไม่ใช่เทคนิคแล้ววันนี้
อันนี้คือจะเถียงเอาชนะอย่างเดียวถูกต้องไหม
ไม่ใช่เอาชนะผมสงสัยพี่มันคือข้อสงสัย
จะพูดให้ฟังนี่ไงจะไม่ได้อยากดราม่าเลยนะเว้ยบอกให้มันได้เล่นสนุกสนุก
ไม่ได้เว้ยอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้ข้อได้เปรียบข้อหาตำรวจเต็มๆเลย
ถูกต้องครับ
โอเคแค่นั้นเอง
พี่เจ
แค่นั้นเลย
ผมอยากให้เล่นสนุกสนุกเว้ย
สนุกแต่ตำรวจมันต้องรีบจบเคสนะครับ
ผมเข้าใจ
เฮ้ย
เฮ้ยพูดก่อนดิ
เปิดไพ่เคสเยอะป่ะเปิดไพ่เคสเยอะอีกรอบป่ะ เคสเยอะใช่ป่ะเคสเยอะอีกรอบป่ะรีบจบเพราะว่าเคสเยอะ
ดูว่ามันจะเหลือกี่คน
ไอ้เหี้ยอยากเล่นก็ให้เล่นเว้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เปิดการ์ดเคสเยอะครับต้องรีบจบครับธรรมดาไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เริ่มเล่นตำรวจ16พอประกาศเรื่องอนาคีตำรวจ29เฉย
อยากเล่นหรอ
ดูเลยจบเคสพวกกูพวกมึงจะเหลือกี่คนไอ้สัส
แล้วทำไมไม่ตำรวจไม่เข้าเวร29ตั้งแต่แรกถ้าจะเล่นอย่างเงี้ย
มึงเข้าปุ๊บมึงก็ออกอ่ะเพื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูฝ่าให้ทั้งแก๊งทั้งตำรวจนะไอ้เหี้ยยังจะเอาคนเพิ่มด้วย กูว่าไง40คนลุม
ไม่ต้องเถียงพี่ต่อไปเขาจะเล่นก็ให้เขาเล่นไป
มึงเงียบปาก
ไม่เล่นละ
มึงอยู่พูดไม่ต้องพูด
ครับทำคดี
ให้มันจบไปไม่งั้นเสียเวลาไป
ไปเสียเวลาตำรวจเขาทำเคสเนี่ยเดี๋ยวเคสเขาเยอะไอ้เหี้ยมึงเข้าใจดิ
เสียเวลาเขา
เคสเขาเยอะเหี้ยรีบไปอย่า
ไปทำงาน
ทำคดีดิ
ตามคดีไปเลย
ถูกต้องเป๊ะ7ครับ
ไอฮาชิกูบอกให้เลิกพูด ไม่ต้องไปเถียง
ไอ้เหี้ยตำรวจเขาเคสเยอะไอ้เหี้ยรีบไปอย่ารีบทำคดีดิ
ทำคดี เสียเวลา
เอาส้มครับฉีดยาหน่อย
ยกมือครับคนไหน มาเจลให้มันหมดนี่แหละจับขังให้ไป
ว่าคุกแตกแล้วเนี่ย
เคสเยอะก็ไปทำงานกันสิ
เคสเยอะไปทำงานมายืนฟังแล้วเหี้ยอะไรอะ
29 คน
อันนี้ผมประกาศนะครับเดี๋ยวประกาศผมประกาศนะเจอกู
ไหนเคสเยอะวะ
นะครับ
ถือว่าเป็น
สนทำไมอ่ะ
ตอนนี้
คนทำคดีเหรอไปดิ ทีนี้มายืนเฝ้าอะไรอ่ะ
ไหนบอกเคสเยอะวะมายืนสวัสดีหน้าอะไร
ประกาศคดีนะครับดูด้วยนะ
ไม่
ไหนเคสเยอะไหมอ่ะเคสเยอะ
ก็เมื่อกี้บอกรีบทำคดีเคสเยอะก็ไปทำกันสิทำไมต้องมายืนเฝ้ายืนมอง
ตำรวจยืนเต็มเลยตำรวจ29 คนนะครับตอนนี้ครับ
เร็วเคสเยอะก็
ทำเยอะพอดีอ่ะ
โดนจับแล้วเอาเจล
มึงก็ไม่ต้องเป็นอาสาใครพูดไว้ตัด มาเดี๋ยว
มึงได้เป็นแค่อาสายังมึงออกมามึงก็ไม่ได้
เป็นอาสาแต่ใช้ของแก๊งกูถามจริง
ยาอ่อน
เป็นทำไม
เหี้ย
ไหนเป็นอาสา
อย่าเพิ่งบัฟกันเด้อ
แค่นั้นแหละ
แก๊งฟูครับแก๊งฟู
อย่าบัฟกันอย่าบัฟกันใจเย็น
เหี้ย
ใจเย็น
ไอ้เหี้ยเป็นอาสา
ออกจากอาสามาเป็นแก๊งไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทืบหน้าให้ด้วย
ใจเย็นไอโซใจเย็น
คือไม่เล่นตามกฎที่ตกลงกันแล้วนะ
ตามกฎอะไรครับตามกฎตกลงว่า
ไม่ก็จบแล้วไงว่าบอกจะไม่บัฟกันต่อจบ
ไม่นี่
story เลย
เปิดใหม่ก็ได้อะกูเปิดใหม่เลยเนี่ยกูเปิดตอนนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวมึงเจลเสร็จกูออกคุกมากูเล่นต่ออยู่ดีอะ รอบกูบอกกันแล้วรอบหน้าไม่เล่นแค่ตีไอ้สัตว์
เล่นอุ้ม
กูเล่นอุ้มไอ้เหี้ย
พวกมึงที่เหลือด้วยบอกเลยมึงรอเลย
ไอ้เหี้ยมาเชไอ้เหี้ย
พวกมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาเหี้ยพกติดตัวมาแล้ว
แค่นี้ไม่ได้มี story แค่การตีกันเกิดขึ้นนะครับรอบหน้าจะมีการ
โดนเตรียมเออเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
พูดมาก
กูถามจริงตอนแรกอยู่ในประเทศกี่คนใน31 คน พอประกาศอนาชีพแม่งเรียกกันมาเต็ม
ไม่แล้วเรื่องมาเชอ่ะกูอยากรู้ว่าใครมาเชอ่ะ
กูดูทรงอ่ะ
โตมาเชใครไอ้
สภา
สภาแล้วสภาเราเข้ายังไง
เดี๋ยวก็ออกกันแล้วตำรวจ
ไอ้เหี้ยเล่น story ทำอะไรก็ได้
ไอ้นี่ไม่สงสัยหรอกเราสงสัยแค่ว่าการเล่นนะไอ้จำนวนเราไม่ได้อะไร
สภานี่เป็นคนของเป็นคนของตำรวจหรือเป็นคนของแก๊ง
เล่นทำไมอยู่ดีเดี๋ยวมีสภามาฟัน
ไม่สภานี่เป็นผู้ดูแลแก๊งหรือผู้ดูแลตำรวจ
ถามสภาคนไหนขอคุย
ตำรวจที่ผมไหม
แล้วทำไมอยู่ดีสภาถึงมายุ่งเรื่องนี้ได้ครับ
ตำรวจสภาก็สามารถช่วยตำรวจได้อยู่แล้ว
ได้ยังไง
ไม่ต้องเล่นหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเล่นแล้ว
story ของตำรวจกับแก๊งเนี่ย
แค่กับตำรวจต้องแยกกัน
แค่แก๊งมาทำงานกับตำรวจก็แก๊งก็30-40 คนแล้ว
ว่า
ตำรวจอยากทำอะไรก็ได้ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ถามว่าสภา
ถามว่าสภาเป็นสภา
ไอ้เหี้ยมีอาสาไว้ทำไมถ้าสภาช่วยได้อีก
สภาของแก๊งแต่ว่า
ช่วยตำรวจแต่ว่าช่วยแก๊ง
ได้
ตำรวจฮัลโหล
ตำรวจไปปล่อยพวกเราไปที่กูรำคาญ
ไปดูแล้วมั้ง
วัดจะแล้วตำรวจไปดูว่าเป็นตัวอย่างแค่นั้นจบครับ
ที่นี่โรมิน่า
เราทำอะไรแบบ
ที่นี่โรมิน่า
ปล่อยศพ
ตำรวจเอ๋กว่าครับ
ใจผมกำลังทำคดีให้มันจะได้ถูก
เอาไว้น้องชาย
ตามคดีครับ
สภามันไม่ได้ไปกันเยอะนะไปแค่คนสองคนเองไม่เหรอ
แล้วทำไมสภาไปตีได้อะเค
ถ้าใช้ของตำรวจไม่ว่าเลยพี่เคใช้มาเช
เข้ามาร่วม
กูอยากให้ดูภาพจังเลยโดนลูกซองล้มกันเป็นหมูแล้วมาเชฟันกู 3-4 คนตายเรียบ
ไม่แล้วถามเลยเอ
ว่าทำไมสภาถึงมายุ่งอะไรกับ story นี้ได้แค่นั้นเอง
ตำรวจขอความช่วยเหลือไง
โอ้
ไม่สภา
ขอความช่วยเหลือได้บ้างไหมอ่ะ
อย่างนี้แก๊งขอความช่วยเหลือมั้งได้ไหมช่วยอะไร
แก๊งขอความช่วยเหลือแก๊งได้เปล่าเอาได้เปล่า
แก๊งได้บ้าง ช่วยอะไรได้บ้างอะพอดีผมเป็นคนของ
สภา
เป็นคนของคุณอ่ะ
ที่มาเคลียร์นะเว้ย
ที่ผมเล่นตรงเนี้ย
ไม่เคยเจอ
พี่อาชีก็แปลว่ามีแค่แก๊งผมไม่อยากให้แก๊งอื่นมาเล่น
ตอนแรกที่คุยกันนะ
คือผมให้
ที่คุยกันตำรวจเขาบอกเล่นแค่แท็กกับตำรวจ
แท็กเล่น
ตำรวจไม่ใช่
แท็กกับตำรวจ
ที่บอกกับผมคือพี่เล่น story กับตำรวจถูกไหมที่
เอาขอคนที่คุยแล้วรู้เรื่องได้ไหม
ไอ้เหี้ยคุยกับมึงใครก็คุยไม่รู้เรื่องจริงในแก๊ง
ไม่พี่โตงั้นก็เจลพี่งั้นก็เจล
ไปเลยไปไปตำรวจไปดูไป
ก็ไปคุยกับผมข้างนอกพี่คุณไม่ต้องคุยข้างในนี้ก็เจลมาทำคดีแจ้งกับผมแค่นั้นอ่ะ
เป็นเอามากแล้ว
พี่เจสันออกข้างนอกพี่คุยกับผมสองคนก็ได้เจลคดีให้มันจบ